โดยกราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง สาวแหลมน้อยตื่นตั้งแต่ตี 4 พี่น้องเอ้ย ลุกมาล้างผัก เพิ่นสั่งผัก 10 โลพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงินพี่น้องก็บ่ได้ง่ายพี่น้อง เฮ็ดหยังทำหยังก็ได้ ได้เงิน 200,000 300,000 กีบก็บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ เพื่อเฮาปลูกอีกเนาะ ใช้เวลาเหิง แต่ก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย พอได้กินได้อยากอะไรพี่น้อง พอได้ซื้อพริกเกลือแป้งนัวในเฮือน ตื่มแถมกันไปเลยพี่น้อง กับเงินสามีไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เพื่อเหลือหนี้เหลือสินเนาะ คนเฮามันก็มีหนี้มีสินเพื่อสิได้อันใดอันหนึ่งพี่น้อง เพื่อสิได้ดินอยู่เฮือนอยู่ ตูบน้อยอยู่กะ เฮาหาด้วยสองมือเฮานี่กะมันก็ยากพี่น้องเอ้ย กะแทนหนี้แทนสินแน่ ใช้จ่ายในครอบครัวนี่ ซุมื้อนี่กะมีหยังน้อยหนึ่งกะแพงพี่น้องเอ้ย ก็เลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตื่มแถมกัน ลูกก็ตื่นแล้วพี่น้อง พอดีสาวแหลมน้อยก็สิไปอันนึ่งข้าวล้างถ้วย บ่แม่นนึ่งข้าวแล้ว อันล้างผักแล้วแล้วก็ได้ แม่อยู่นอกพี่ลูก พ่อเพิ่นบ่ทันมาแต่เวียก มาขึ้นกะเช้ากะดึก มาพี่ อ้ายเทวก็ตื่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตื่นแล้วจักก็สิเห็นบ่จักบ่ได้นุ่งฮอดส่ง สบายดีเห็นไหมลูก ตื่นเช้าพี่น้องเอ้ย พ่อก็บ่ทันมาแต่เฮ็ดงานดอก เพิ่นไปตอนดึก ไปกะดึก สาวแหลมน้อยก็เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนพี่น้อง ลูกกันในนี่แหละ คันบ่เห็นแม่น้อยหนึ่งแล้วเพิ่นไห้จะเลยเจอเจิกเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นน้อยหนึ่ง อยู่ในเฮือนตัวเองก็ไห้พี่น้อง <laughs> ย้านความหมายคิดแต่ว่าย้านแม่น่ะหนีปะ เพิ่นเคยอยู่นำแม่เนาะ ย้านแม่หนีปะ ไปถ่ายคลิปทางนอกกะ เพราะมามีแต่ให้แม่อุ้มหั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะ คันไปหลิ้นน้อยหนึ่งก็อุ้ม อุ้ม สาวแหลมน้อยก็พยายามบ่อุ้มให้เพิ่นย่างเอง ไปหลิ้นแถวนี้ก็เพิ่นย่างเอง <laughs> มักให้แม่ไปนำ ไปใสกับพี่น้อง เนี่ยคนเคยอยู่แต่นำแม่ อยู่กับพ่อแม่สองคนเท่านี้ เดี๋ยวนี้แหละมีอันน้องมุกน้องฝนมาหลิ้นนำ เฒ่าเอน้อย ลูกสาวตุ๊กกับลูกเขาเวลามาหลิ้นนำ แต่กี้บ่ทันเรื่องกันกะ แต่กี้ก็บ่ทัน เขาก็ยังน้อย เขาก็บ่ พ่อแม่เพิ่นก็บ่ทันให้ไปหลิ้นไกล เขาก็หลิ้นแต่แถวเฮือนเขาเจ้าเอง เดี๋ยวนี้แหละเขาเจ้าขี่รถถีบเขาใหญ่แล้ว เขาขี่รถถีบแถวนี้ เขามาหลิ้นนำเพิ่นนี่ เพิ่นก็ฮู้จักหลิ้นนี่ เดี๋ยวนี้ก็ไปหลิ้นนำเขา <laughs> โอ้ย ว่าเที่ยวก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปถ่ายคลิป ตอนเพิ่นยังน้อยนะ ไปถ่ายคลิปเพิ่นแม่จ้อยนะ สบายสบายพี่น้อง ไปกับบ่าวพามีกะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะบ่ได้ไห้ เพิ่นกะเฮ็ดนำเขา ขอแต่ได้เฮ็ดนำแม่ เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย เพิ่นใหญ่แล้วมีแต่ไห้ ไปพี่น้อง สาวแหลมก็สิไปนึ่งข้าวก่อนบัดนี้
โอ้ คือลุกแต่เช้าเลยเทว
เห็นแม่ลุกกะลุกนำเบิ่งกว่า ປັດເຮືອນຄົວກ່ອນ. ເອີ ຈັ່ງໃດແມ່ອຸ້ມດອກ. ເອີ ນັ່ງຕັ້ງ ໄປໃສ ໄປໃສໝົດກໍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເອົາອອກຈາກໝົດນີ້ມາ ຕົບໃສ່ໄມ້ ເອີ ມັນກໍອອກ ຕົບໃສ່ໄມ້. ປັດເຮືອນຄົວກ່ອນ. ຊິມາດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຄົວກະຝົນຕົກແລ້ວກະຊຸ່ມ ເອົ້າ ນົກ ຝົນຕົກແລ້ວກະຊຸ່ມ ເພາະວ່າມັນຝົນພະເຂົ້າ ໃຊ່ ແຕ່ມັນດັງໄຟໄດ້ຢູ່ ວ້າຍ ຖືກກັບໄຟ ປັດກ່ອນຈັກໜ້ອຍ ນັ່ງທາມີເດີ. ປັດເຮືອນຄົວ ປັດເຮືອນຄົວກ່ອນ. ມົດເທົ່າໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ ມົດງາມນັ້ນຫຼາຍແທ້ ມົດຫຍັງກໍຫຼາຍ ໃສ່ຊໍຂີດມົດນີ້ຄາວດຽວກໍມາອີກ. ດິນແຖວນີ້ນະມົດຫຼາຍ ປວກຫຼາຍ. ທັງມົດທັງປວກ. ປັດເອົາສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງກໍພໍກ່ອນ ດັງໄຟກ່ອນ. ອຶບ ເອີ ນັ່ງຫັ້ນແຫຼະລູກ ນັ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ກາວກໍແຕກແລ້ວ ໄດ້ດາມແມ່ນຢູ່ ດັງໄດ້ຢູ່ ແລ້ວກໍດັງ ໂອເຄ ແລ້ວກໍແປງເອົາ. ດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າ ເຈົ້າມາເອົາຜັກໄປແລ້ວ ແລ້ວກໍມາໜຶ້ງເຂົ້າ. ດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າ ດັງໄຟອຸ່ນຂອງກິນ ອຸ່ນຂອງກິນປ້ອນໄອ້ເທວນ້ອຍ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າ. ເອີ ຖ່ານລູກ ຖ່ານ ເຂົາເອີ້ນວ່າຖ່ານເດີ ຖ່ານດັງໄຟ. ຢ່າຈັບລູກ ມັນຊິດຳມື ວ່າແລ້ວຈັ່ງໃຫຍ່ມາເລີຍ ໃຫຍ່ມາ ເຈົ້າໃຫຍ່ມາ ເຈົ້າກໍເຮັດວຽກຊ່ວຍແມ່ ໜຶ້ງເຂົ້າລ້າງຖ້ວຍເດີ. ໃຫຍ່ມາກໍໄປຫາເງິນ ຄືພໍ່ໄປທຳງານ ເຮັດງານ ຫາເງິນ. ເຮັດຊັ້ນວ່າຜ້າໃສ່. ຕື່ນມາກໍໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງພໍ່ບ້ານປະກາດປະເລີຢູ່ບໍ່.
ผู้บ้านประกาศปักเลอปักเลออยู่วัดนี่จ้ะ เป็นปักเลออยู่วัด ทับทานนี่เขาทับก้น ก้นใดมันใหญ่เขาก็ทุบก้นให้มันแตก ก้นใดมันใหญ่อะ
ฉันไม่
อันใหญ่ ก้นใดมันใหญ่ก็ทุบก้นให้มันแตก ใส่กับไผ่ ใส่อัน มันสิจูดกัน บ่มีแนวอ่อยไผ่พี่น้องเอายางจูดบัดนี้ ปกติกับเพิ่นว่าบ่ให้เอายางแล้วมันอันตรายต่อร่างกายค่ะ บ่มีแนวจูด <laughs> ขี่กระบองจูดนี่สบายพี่น้องขี่ซี่ก็สบาย เมื่อบ้าน <coughs> เมื่อบ้านเอาขี่ซี่จูด พอสแลมน้อยแล้วอันเราแปลงเฮือความหมายเฮือตัวมันเก่าแล้วก็มายาใหม่ยาน้ำท่วม ขี่ซี่ตัวเก่าในเฮือก็เซาะเซาะออกแล้วก็ มาไว้อ่อยไผ่ ดังไผ่ก็สบาย หอมก็หอมขี่ซี ขี่กระบองอะไรพี่น้องขี่กระบองก็สบาย ก็ซื้อเอาก็ได้อยู่ขี่กระบองนะพี่น้องค่ะ ท่านเพิ่นขายแถวบรรทัดกับบ่สุเห็นต้องอยู่ตลาดพู้ ซื้อกระบองตัวมันเห็นยาวๆอันนี้พี่น้องขี่กระบองนะ กระบองคือเพิ่นใต้สมัยก่อนแหละแต่ว่าเขาเอามาอ่อยไผ่ เอามาบี้เอาเทื่อละน้อยอ่อยไผ่ บี้เอาขี้ซีขี้น้ำมันย่างเหรอ อ่อยไผ่ ดังไผ่ อ่อยไผ่
อ้อยไฟ
อ่อยเพิ่นเอิ้นอ่อยให้มันติด อ่อยไผ่ให้มันติด ให้มันลุกสวยกัน พันไปแถวนี้เลย มันแล้วก็เมียนปัดมัน
เอาไป ให้แม่
เอาใส่นี่ใส่มันลุก
เอาใส่
เออใส่มันลุกติด มันแล้วก็ไปเอาน้ำหม้อหนึ่งมาใส่บัด ติดแล้วแล้วก็ นั่งอยู่ ในเที่ยวหนึ่งเข่าพี่น้องเอ้ยมือนี้ ให้มันควันเบิดๆซะก่อนให้มันยางใหม่เบิดจังเอาหม้อหนึ่งมาข้างเพราะว่าย่าน ขี้อัน ขี้ยางมันสิลอยแล้วมันก็สิตกลงใส่น้ำเฮา ให้เพิ่นไหม้เพิ่นติดคักๆก่อน บายโลดขี้เท้าขี้ทานก็ลด ดำมือและจกบายบ่ได้ใส่อันคีบค่ะ บ่ได้ใส่อันคีบถ่าน ให้ไฟมันติดก่อน ไฟติดก่อน ออกมันสิควันใส่ ปิ่นนอกพี่ สิควันใส่ปิ่นมาพี่ อันดีปิ่นมาเออ สบายดีด้วยลูก สบายดีพี่น้องพี่ พี่ก้องแม่พี่สบายดีพี่ สบายดีแล้วแล้ว <laughs> คือลูกแต่เช้าแท้ เออบ่เห็นแม่ละไห้บ่ ไห้เห็นยัง บ่เห็นแม่แล้วก็ไห้แล้วกลางเว้นคือกัน บ่เห็นนั่นนึงก็ไห้ บัดใหญ่นี่แหละ ไปลิ้นลืมพ่อแม่บ่จักบัดยามติดไปลิ้น เป็นคนหู้เด้อใหญ่มาเด้อ ดังไพ่หนึ่งเข่าพี่น้องเอ้ยตอนเช้าพู้ เสียงปักลือทั้งบ้านเพิ่นก็ประกาศอยู่ เพิ่นประกาศหยังคือว่าประกาศอัน เพิ่น แผ่เงินอัน ซ่อมแปลงหลังคาโรงเรียนบ่คือว่า แต่ว่านี้ได้ยินเสียงประกาศแต่มื้อนี้ ใครมีอัน
ยันเขาเห็ดไทย
ฮะ
ยันเขาเห็ดไทย
เฮ็ดไผ่นี่ใช่ลูก ยันเขาเฮ็ดไผ่
ยันเขาเห็ดไทยหันเด้
โดยลูก จังหน่อยไผ่ติดแล้วก็สิข้างหัวข่าวไว้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่ไปเบิ่งไปกล้องก่อน นั่งค่ะนั่งลงใส่เกิบ นั่งท่าแม่แม่มาเสิร์ฟข้าวเอาข้าวก่อน เสิร์ฟข้าวก่อนโอ้ยหมดลายแท้ หมดดำลายแท้ นั่งเด้ออย่าใกล้ไผ่เด้อลูกนั่งเด้อ อย่าเข้าไปใกล้ไผ่นะ ใกล้หม้อนะ นี่หนึ่งข้าวเอาข้าวไปเสิร์ฟใส่น้ำใส่หวด ใส่มวย น้ำมันหนึ่งกระปุดเลย ข้างไว้นี้
ข้างไว้
ยกข้าวเย็น มีข้าวเย็นก็ข้าวเย็นใส่ ยกข้าวเย็นก่อนเด้อ ยกข้าวเย็นใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ฮะ
โอ้ยหมดนี่หมดขึ้นขาได้บางนี้หมดนี่ลายเสียดาย หมดดำหมดงามนะ เย็นแต่อยู่ป่ามันใกล้ป่ามันออกมา ใกล้ป่ามันออกมาเฮือนพ้น พ้นชิโต๊ะละหมดแลนี่มึงในคืมอยู่นี่ ชิโต๊ะอีกแล้วมื้อนี้นี่ คันฝนสิตกแล้วหมดออกโลดพี่น้องเอ้ย หมดมันก็ฮู้เนาะสัญชาตญาณของหมดในฝนสิตก มันก็ พากันไต่ยืดยืดเลย หมด สำคัญได้หมด หมดไต่นี่ฝนตก ข้างหมอเข้าพี่น้องเอ้ยก็ไม่เที่ยว <laughs> ลูกกะ ไปอยู่น้ำไม่บอกให้อยู่ในเฮือนค่ะ กับบ่ท่า
อุ้ม
อุ้มเห็นยัง
อุ้มแม่
นะ นางพาหมอเข้าก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มันสุกแล้วก็เฮ็ดกินให้เที่ยวกิน ตึง ตึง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  ตึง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  พ่อเพิ่นก็บ่ทันมาซอยจักหน่อย7:30เพิ่นน่ะพี่น้องมาฮอดเฮือน ไปถือไปกลางคืน ถือกะกลางคืน 10 โมงกลางคืน ประมาณ 4-5 ทุ่มนี่แหละ 10 โมงกลางคืนก็ ตึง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  ตัวมืดครึ้ม มืดครึ้มฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยสิตกอีกแล้วมื้อนี้ นึ่งข้าวค่ะพี่น้อง แล้วก็นึ่งข้าวตอนเช้ามื้อนี้หมดกระต่ายยืนๆ ในหม้อเฮากัน หม้อนึ่งเฮาขึ้นอายแล้วพี่น้องมันผดไว้มันก็ขึ้นอายไว้มาข้างใส่ข้าวเดียว กันข้าวอ่อนทั้งข้าวเดียว เป็นหยัง เป็นหยังอันนี้บะเป็นหยังเฟี้ยง เฟี้ยงคนดื้อบ่ มืดครึ้มเลยพี่น้องเอ้ยเที่ยวหนึ่งข่าวบรรยากาศหนึ่งข่าวตอนเช้ายูทูบน้อยพี่น้องเอ้ย ยูทูบน้อยน้อย ชิงชิงชิง ฮะฮะ
เขาตก
ใช่โอ้ยข่าวตกน้อยๆมึงในหมดมา
ก็ตกหน่อยหน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นั่งดีๆไม่สิปัดหมดนี่นั่งนั่งอย่าเอาตีลงเด้อ ยันหมดนี่ มาจะใจพ้นชิตกแล้วก็ไต่แล้วบัดนี้ พ้นชิตกแล้วหมดกระไต่เบิ่งในนี่ แดดออกฝนตก กระต่าย มันมือใดน้ำหมอกตกหลายๆนั่นกับฝนตกพี่น้องพยายามฝนมันเกิดกระแดด ยางแดดยางฝนถึงก็ หมดนี่มึงนี่นี่
หมด
วางเด้อ
เขาตกแล้ว
เออตกแล้วบ่
เขาน้อยน้อยตกแล้ว
ตกแล้ว
พอตก
คราวเดียวก็สุกเลย จักหน่อยก็สุกแล้ว นี่ขึ้นอายเลย แต่เล็มน้อยก็เอาข้าวมาแต่บ้าน เมือบ้านก็ได้ข้าวมาแต่บ้าน พอได้กินพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็อ่อนแน่ แข็งแน่ บางเทื่อก็มุ่นแน่ ก็บ่ได้ติ กินเบิดดีกว่าซื้อพี่น้องเอ้ย ซื้อผัดแฮงแพง แพงหั่นแหละ สอบหนึ่งก็ 750,000 800,000 พี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวอ่อนข้าวแซ่บอยู่ หักแพง ข้าวอันนี้ก็กินได้แหละก็กิน คันบางปีก็มันถืกช่วงฝนพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้อง สาวแหลมน้อยนึ่งข้าวก็ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง สาวแหลมน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ไปหาซอยข้าวแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เทวกินก่อนพี่น้อง สายเลย แดดก็ยังบ่ได้ออกดอกพี่น้อง มันมืด มื้อนี้ฝนตก สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่พ่อแม่พี่น้องมาให้กำลังใจตลอดมา ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง สบายดี